ชอบภูมิธรรมตอกหน้าหญิงหน่อยมาก
ค่ะ
คือนั่นฝันไปหรือว่ารู้อะไรมา
สายข่าวคุณหญิงอะใช่คนที่ไปปฏิบัติธรรมป่ะคะ
เอางี้ก่อน ภูมิธรรมกับหญิงหน่อยเนี่ยเขาไม่กินเส้นกัน
ค่ะ ใช่
เพราะว่าภูมิธรรมเนี่ยเขาเด็กของอีกคุณหญิงหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะซึ่งเป็นใหญ่เป็นหลวงเป็นหลักนะหลวงแปลว่าใหญ่นะ <laughs> เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่กินเส้นกับคุณหญิงหน่อยซึ่งได้รับฉายาว่าคุณหญิงเที่ยงคืน
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ นานแล้ว อ่า
นะตอนนั้นพี่อยู่ผู้จัดการ
ค่ะ
อยู่โต๊ะข่าวไฮโซโต๊ะข่าวไฮโซนี่จะต้องทำข่าวนี้
ค่ะ อ่า
ว่าปีนี้ใครได้รับการโปรดเกล้าเป็นคุณหญิงท่านผู้หญิงอะไรบ้าง
ค่ะค่ะค่ะ
สรุปไปแล้ว
อ่า
ตั้งแต่ปิดเล่มก็ประมาณทุ่มสองทุ่มอะไรเงี้ยเสร็จแล้ว
ปิดอ่า ค่ะ ค่ะ
เที่ยงคืนแฟกมา
เอามีเพิ่ม
แก้ข่าวกันอุตลุดเลยทุกสำนักพิมพ์เลย
จ้า
มีชื่อเพิ่มขึ้นมา
อัลลอฮ์
คนคนนั้นจึงถูกเรียกว่าคุณหญิงเที่ยงคืน
ทีนี้ประเด็นก็คือว่ามีคนให้คุณหญิงกล้าเปิดชื่อมาหน่อยใครกันนะที่เอาข่าวมโนเลอะเทอะคิดไปเองหูเบาอันนี้คือทุกคนเนี่ยรุมด่าคุณหญิงหน่อยในบอกมาซิสายข่าวคุณหญิงคือใคร
หายไปเลยอ่ะ
ใช่คนที่ไปปฏิบัติธรรมไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ไม่มีอะไรต้องสงสัยเลยค่ะ นี่คุณหญิงแกพูดไม่ได้หรอกนะหน้าที่ก็คือต้องปกปิดแหล่งข่าว
ค่ะ เธอแล้วแหละ
ด้วยจรรยาบรรณของคุณหญิงจะต้องปกปิดชื่อของแหล่งข่าว
แต่ว่าบอกหมดเลยว่า
คุณหญิงจึงรับเละเลย
ไม่พี่ปูแต่ไปให้สัมภาษณ์รายการพี่ยุทธค่ะ
ฮ่า
บอกว่าก็เป็นคนที่เคยแต่ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ในรัฐบาลแล้วนะเขาก็เคยมีอำนาจนั่นแหละแต่ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่แล้วโอ้ยบอกชื่อเถอะค่ะถ้าจะบอกคุณสมบัติขนาดนี้
บอกขนาดนั้นก็คนจะได้นึกว่าจะเป็นตัวแกเองไง
ไม่สิเคยเป็นรัฐมนตรีด้วยนะของคุณหญิงนี่มันนานมากแล้วไปดูคนนี้ดีกว่าเอาเดินเข้ากล้องเลยแล้วลูก
เอาทดลองระบบ
โอเค
ทดสอบระบบ
ชอบมากเดินเข้ากล้องกันเลยจ้า